นะคะกราบขอบพระคุณแม่พรมากๆเลยนะคะแม่จ๋าที่เมตตาเปิดร้านแล้วก็ปิดร้านนะคะให้กับน้อง่นุ่นวันนี้นะคะ
ขอบคุณครับ สอง สี
แม่พรจ๋านะคะ ขอให้แม่พรและ
หก
ครอบครัวมีความสุขมากๆนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ
สอง
คิดหวังสิ่งใดสมหวังทุกประการเลยนะคะแม่จ๋า
สี่
ขอบคุณแม่พรมากๆเลยนะคะแม่จ๋านะคะ
สิบหก
ไปสิบห้าตะกร้าแรกก่อนนะคะแม่
แปด
อ๋อ บิโตะเอ๊ะหนูอะไรหรอกเราเด็กเหรอ
เด็กเรามาเยอะ
บนตัวกับสิบห้าตะกร้าอีกนะแต่สิบแปด
มั่ว
ลือลือ ลือลือมวง
ยี่
เออ
สิบห้า
สิบห้าบนโต๊ะมีแค่สิบห้าตะกร้าเอง
โมง
ทำไมนับเลขแม่พ่อควานนับเลขผิดเด้อแม่จ๋าพ่อควานโกง โอ้ บนโต๊ะมีแค่สิบห้าตะกร้าขึ้นนับไปหอดสิบแปดเนาะแม่เนาะเมื่อกี้ไปแล้วสิบแปดสิบห้าตะกร้านะคะแม่จ๋า เอ๊ะใหม่นั่นเองก็เกิด หมู
โอ้ขาผู้
ไหนไม่ได้คุยกับมวงเลยให้ขอให้อวยพรให้แม่
เจ็ด
แบบนี้ก็มีแม่ แม่พรแบบนี้
เก้า ยี่สิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวแถมให้แม่จ๋าก่อน ขอบคุณแม่พรนะคะแม่พรจ๋าสาธุกับแม่พรด้วยนะคะแม่ ขอให้แม่จ๋าร่ำร่ำรวยรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะแม่จ๋า คิดหวังสิ่งใดสมหวังทุกประการเลยนะคะอุ้ยมันนั่งบอก ขอบพระคุณแม่พรเป็นอย่างสูงเลยนะคะแม่พรจ๋าขอบพระคุณนะคะ แม่พรจัดก้อนให้แม่จ๋าก่อน ขอบคุณค่ะนะคะแม่ ไปแล้วเท่าไหร่พ่อควาน
ยี่สิบ
ยี่สิบนะคะแม่ อันนี้แถมให้คุณแม่นะคะแม่พรจ๋า นี่แถมให้คุณแม่ห้าตะกร้านะคะ
ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
ขอบคุณนะคะนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณแม่พรมากๆเลยนะคะแม่พรจ๋าสาธุกับแม่พรด้วยนะคะแม่พรจ๋าขอให้คุณแม่ร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะแม่จ๋านะคะให้คุณแม่มายี่สิบยี่สิบห้าตะกร้านะคะแม่จ๋า ขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะคะแม่พรจ๋าที่เมตตาวันนี้เปิดร้านแล้วก็ปิดร้านให้กับน้องนุ่นนะคะแม่ สุขภาพแข็งแรงเด้อนะคะแม่จ๋านะคะ ขอบคุณแม่พรมากๆเลยนะคะ แม่ขาขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะแม่จ๋า ขออนุญาตแม่คอนขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพังนุ่นของเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณแม่พรเป็นอย่างสูงนะคะแม่ขออภัยที่พ่อควานนับเลขผิดเด้อแม่จ๋า ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณแม่คะขอบพระคุณค่ะ